สานฝันให้พี่สาว ชัญญ่า ทามาดะ ส่งของบางอย่างให้เบิร์ดแทนแตงโม เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ทั้งน่ารักและเศร้าปะปนกันไป หลังไฮโซสาวชัญญ่า ทามาดะ รุ่นน้องคนสนิทของแตงโมนิดา ได้ออกมาเผยความตั้งใจ ตั้งแต่ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ของดาราสาวแตงโม ที่อยากจะมอบของขวัญบางอย่างให้กับเบิร์ดแฟนหนุ่มนอกวงการ โดยชัญญ่าได้เผยภาพเลโก้และการ์ดที่ระบุข้อความว่า ถึงพี่เบิร์ด ชัญญ่าขอส่งของขวัญที่พี่โมเคยปรึกษากับชัญ ว่าอยากจะซื้อให้กับพี่เบิร์ดนะคะ มีคนบอกมาแล้วว่าพี่เบิร์ดไม่ขอรับของขวัญ แต่มันเป็นสิ่งสุดท้ายที่ชัญญ่าสามารถทำให้พี่โมได้ ขอให้พี่เบิร์ดรับไว้ และเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ เพื่อพี่โมนะคะ ตอนย้ายไปพังงาก็เอาออกมาต่อเล่นๆนะคะ สาวชัญญ่ายังได้เผยแคปชั่นกำกับไว้ด้วยว่า พี่โม น้องปิดจ็อบให้แล้วนะ หลับให้สบาย ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว คิดถึงมากๆ คนสวยที่สุดจะตลกของน้อง ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ .com อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ